อยากมีชีวิตที่ไร้ขีดจำกัด คุณต้องเลิกใช้ชีวิตแบบมีข้อจำกัดนะคะ นี่คือคำพูดของดอกเตอร์โจดิสเพนซาสำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่เราต้องการใช้ชีวิตอย่างที่เราปรารถนาต้องการ ต้องการใช้ชีวิตอย่างที่เรามีความสุข ต้องการสิ่งนั้นสิ่งนี้เราอยากเป็นอยากมีอยากได้หลายๆสิ่งที่เราคิดไว้รู้สึกนะคะ และปรารถนาต้องการมัน และนั่นคือสิ่งสำคัญคือมันไร้ขีดจำกัดแต่ส่วนใหญ่แล้วพอเราต้องการชีวิตที่ไร้ขีดจำกัด แต่เรากลับมีข้อจำกัดให้กับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นข้ออ้างเหตุผลต่างๆนานา ที่มีความเชื่อนะคะ ปะปนมาด้วยความเชื่อและความรู้สึกว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้ หรือมันอาจจะทำไม่ได้นะคะ ห้ามมีข้อจำกัดเหล่านี้โดยเด็ดขาด ทันทีที่คุณต้องการชีวิตที่ไร้ขีดจำกัด คุณต้องคิดแบบไม่จำกัด คุณต้องเรียนรู้พัฒนา คุณต้องเชื่อว่ามันเป็นไปได้ แล้วคุณหาหลักฐานข้อมูลนะคะ มาสนับสนุนให้ทุกอย่างมันเป็นไปได้ สุดท้ายแล้วนะคะ เราจะได้ในสิ่งที่เราปรารถนาต้องการอย่างแน่นอนนะคะ เพราะธรรมชาติของเราก็คือไร้ขีดจำกัดอยู่แล้วนะคะ ยกเว้นว่าคุณจะต้องการหรือไม่ มาเป็นกำลังใจค่ะ โค้ชปลื้มสอนกฎแรงดึงดูดค่ะ